ส่วนรายการ วู้ดดี้โชว์ เย็นวันพรุ่งนี้มาสนุกฮาจนน้ำตาไหล ไปกับแขกรับเชิญ2คู่ เริ่มที่แจ๊ส ชวนชื่นขอควงภรรยาแจงปุณณาสามานั่งเมาส์นั่งเผาความแสบแบบหมดเปลือก รวมถึงเล่นเกมสนุกสนุกอย่าง Hidden Camera ซ่อนกล้องให้ไปแกล้งอำทีมงาน เข้าทางแจงจัดให้แบบชุดใหญ่จนแจ๊สเองก็ขอชื่นชมภรรยาด้วยค่ะ
ก็ได้ดูรายการมาบ้าง สนุกสนานเนี้ยมันมีหลายมันค่อนข้างวาไรตี้ด้วยขำดีขำดีสนุกดี
แล้วเราไปแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบให้เขาเป็นลูกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องร้องไห้แล้วคือร้องให้หนักกว่านี้หนักกว่านี้น้ำตาไหลอยู่เหมือนกันอะ
ใช่
ใช่ก็ตลกเขาสงสารเขาเหมือนกันอะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่เอม วิทวัสก็ขอชวนแฟนหนุ่มมาเล่นเกมคำถามเหินฟ้า งานนี้ทั้งเสี่ยงทั้งเสียว เมื่อเอมเป็นฝ่ายที่ต้องขึ้นสลิงไปห้อยโหนตอบคำถามบนความสูงกว่า 5 เมตร เรียกว่าหลังแข่งเสร็จมีเรื่องให้เคลียร์กันเยอะเลยค่ะ
คือปกติคนดูไม่คิดว่าจะฉลาดเพราะคือทั้งหมดรู้เลยว่าโง่
อย่างเงี้ย เอาจริงๆอยากให้ตกลงมาอยู่นะ อยากได้มีแฟนใหม่
<laughs> ชอบ เสียวสุดแล้วมั้งแต่คบกันมา
โอ้โห
ไม่ใช่แบบว่าที่เคยไปเล่นอะไรไปเล่นเลยอะไรแบบเนี้ยอุ้ยอันนี้อุ้ยเลยอะ
ห้ามพลาดวู้ดดี้โชว์ 5 โมงเย็นวันอาทิตย์นะคะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV